หนึ่งสิ่งนะคะที่ถ่วงชีวิตคุณ คุณรู้ไหมว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยปัญหาหลักของสังคมเลยนะก็คือเรื่องการเงิน ไม่ใช่ว่าจริง ๆ คนเก่งๆ ในประเทศไทยเยอะมาก แต่ขาดความรู้เรื่องนี้แล้วเรื่องนี้ดันไม่มีสอนในโรงเรียน นั่นก็คือเรื่องการเงิน และที่ไหนจะให้trick คุณ 3 อย่างในวันนี้ก็คือ 1. คุณต้องพยายามมีเงินสำรอง ยกตัวอย่างเช่นบางคนบอกโอ้โหจะมีสำรองได้ไง ขนาดมีเก็บทุกๆวันเนี่ยยังลำบากเลยนี่หน่อยบอกว่าถ้าวันนี้คุณยังเข้าแอป Lazada ได้เนี่ยแต่ว่าคุณมีสิทธิ์เก็บเงินสำรองได้ เพราะอะไรไม่ได้หมายความว่าคุณต้องเก็บเงินทั้งก้อนไม่ใช่ ค่อยๆ เก็บ มีบัญชีสำรองไปเลยในแบบที่ไม่ต้องไปยืมบัญชีตัวเองมา ในแบบที่ไม่มีต้องมีแอปพลิเคชัน เพื่อเอาไปโอนไปโอนมาไม่ใช่ เก็บไว้เลยแบบว่าบัญชีนั้นไม่มีออนไลน์ โอนเข้าอัตโนมัติไปเลยทุกเดือน แล้วสะสมไปเรื่อยๆ จนเงินนั้นสามารถทำให้คุณอยู่ได้ 6 เดือนหรือ 12 เดือน และ 2 คุณควรลดความเสี่ยงทุกอย่างอย่างเช่นคุณต้องมีประกันสุขภาพเพราะจริงๆแล้วนี่หน่อยไม่ได้มาขายประกันนะแล้วก็ไม่ได้มีdealer ไม่ได้มีสปอนเซอร์อะไร แต่คนส่วนใหญ่พอป่วยทีเนี่ยแล้วหมดค่ารักษาตรงนี้ไปเยอะมาก เพราะฉะนั้นควรมีประกันสุขภาพที่ทำให้คุณสามารถกล้าที่จะทำอะไรก็ได้ ลดความเสี่ยงไปไม่ได้อยากจะต้องใช้ประกันสุขภาพด้วยนะ แต่ว่าลดความเสี่ยงตรงนี้ไปเพื่อให้คุณทำทุกอย่างได้แบบสบายใจมากขึ้น และข้อสุดท้ายนะก็คือคุณต้องคิดเรื่องภาษี เรื่องภาษีเนี่ยเตรียมไว้เลย อย่าพยายามเลี่ยง อย่าพยายามหลบเพราะโดนค่าปรับขึ้นมาอันนี้ก็ทำให้คนหมดตัวเยอะเหมือนกันสองเรื่องนี้เรื่องสุขภาพกับเรื่องภาษีทำให้คนหมดตัวได้เยอะมาก เพราะฉะนั้นเตรียมเรื่องนี้ไว้แต่เนิ่นๆทำให้ถูกต้องและเตรียมความพร้อมไว้ ถ้าเกิดวิกฤตอะไรขึ้นมา คุณยังมีเงินสำรองที่จะพอไปต่อ แล้วพอมีเงินสำรองที่จะพอไปต่อ คุณก็ไม่เครียดมาก พอคุณไม่เครียดมาก คุณก็จะหาไอเดียในการทำธุรกิจใหม่หรือสร้างสรรค์สิ่งใหม่ ๆ ได้ เพราะฉะนั้นลองเอาเทคนิคนี้ไปใช้นะคะ แล้วก็นิดหน่อยมีสอนเรื่องการเงินอยู่ในหนังสือเล่มนี้ด้วย ถ้าสนใจก็ทักไปที่ LINE แอดได้จริงๆเป็นงานดีไซน์ด้วย แล้วนิดหน่อยก็มีสอน 8 วิชาที่โรงเรียนไม่ได้สอนแต่สำคัญในชีวิตโคตรๆอยากให้ไปลองเรียนและข้างในก็มี QR code มีอะไรด้วยนะคะ ลองไปเรียนดูหรือจะลงเป็นคอร์สออนไลน์ก็ได้เป็นแพ็คเลยได้เจอตัวด้วย ได้คอร์สออนไลน์ด้วยได้หนังสือด้วยไปสอบถามกันได้นะคะ ที่ Line @kruniznoi สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ